ชิดใกล้ชิดแน่น
จริง ดีสุด
เนาะแถลงข่าวใหญ่โตเลยค่ะพี่จันข่าวเป็นไงบ้าง
ครับ อะไรนะครับ
วันนี้ได้เลิกค่ะเออเปิดงานแถลงข่าวใหญ่โตเลยเป็นไงบ้างวันนี้ค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมากขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของน้องๆทุกๆคนแฟนๆนิยายแล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับที่ที่มาที่มากันวันนี้ครับ ก็ดีใจดีใจ นะครับที่มีคนติดตามให้การให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับรวมถึง ลูกค้า partner ต่างๆนะครับ
รู้สึกหายเหนื่อยไหมคะพอเห็นแฟนๆมารอให้
หายเหนื่อยไหมครับพี่บอส
อ๋อหายเหนื่อยครับก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยครับที่คอย support เรามาตั้งแต่ณ day แรกเลยตั้งแต่เราประกาศทำซีรีส์ประกาศ character ของนักแสดงว่าเป็นใครบ้างเงี้ยทุกคนก็พร้อม support แล้วก็ติดตามเรามาอย่างต่อเนื่องรวมถึงวันนี้ด้วยก็น่ารักมากๆครับ
มีความกังวลไหมว่าเออเพราะตัวนิยายเองก็แบบมีชื่อแฟนๆก็รอลุ้นตัวนักแสดงที่มาเล่นเรื่องนี้ด้วย
กดดันไหมพี่ตี
ตอนนี้น่าจะหายกังวลไปได้หลายหลายหลายอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยความที่เราเดินมาทางถึงวันที่แบบเราแถลงข่าวซีรีส์แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเริ่ม on air ตอนแรกวันที่ สิบแปด เมษายนนี้แล้วอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการ on air แล้วก็เป็นคนดูแล้วครับว่าแบบจะชอบติชมอะไรอย่างเงี้ยเราว่าก็เป็นเป็นเป็นถึงจุดนั้นแล้วนี่ครับ
ครับ
มาฝั่งนักแสดงหน่อยค่ะเป็นไงบ้างได้มาร่วม ส่วนหนึ่งสำหรับเรื่องนี้
ครับก็ด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรก ก็รู้สึกว่าค่อนข้างตื่นเต้น ที่มันเป็นแบบครั้งแรกของการแบบ แสดงครับ แล้วก็กังวล เพราะว่าเรื่องตัวละครครับก็ต้องทำการบ้านเยอะๆ ก็ทำอยู่ด้วยครับ แล้วก็มีพี่ๆส่งผมไปเวิร์กช็อป แล้วก็ได้เข้าซีนด้วยกัน แล้วก็มีพี่ตีคอยช่วยให้คำแนะนำอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่มีแฟนๆคอย support ครับ
แต่วันนี้ก็คือเสียงกรี๊ดก็คือไม่เบากว่าคนอื่นเลยนะคะ
อ๋อ
เสียงกรี๊ดวันนี้ไม่เบา
ครับขอบคุณมากครับ
พี่แมนล่ะพี่แมน
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกเอ่อมีความสุขได้ทำงานกับนักแสดงผู้กำกับ แล้วก็ นักแสดงทีมงานทุกๆคนก็รู้สึกว่าโชคดีครับ แล้วก็มีความสุขมาก
ครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้ก็เอาจริง ๆก็ เรื่องนี้เอาจริงๆก็ผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เรามีการแถลงข่าวนี่ก็นี่เรียกได้ว่าผ่านมานาน ในระดับหนึ่งใช้เวลาค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกไปในงานนะครับ เมื่อกี้ว่าโอเคเราเราผ่านการ cast ที่ดูเดือดมากๆมารวมถึง production ที่ดูเดือดมากๆเช่นกันนะครับผมก็เอาจริงๆดีใจที่ได้ มา partner กับทาง D Hub House ด้วยต้องขอขอบคุณพี่ตีพี่บอสมากๆนะครับผมมากจริงๆครับ ก็ คง ถ้าไม่ใช่พี่ตีพี่บอสก็คงไม่ใช่ใครแล้วล่ะครับ เพราะว่านี่แหละคือ partner ที่ที่รู้สึกว่าเออเราอยากทำงานร่วมกันด้วยจริง ๆ แล้วก็ใน part นักแสดงก็ ทุกบทบาทยากเสมอครับผมบทในเรื่องนี้ก็ยากเช่นกันครับผมแล้วก็ต้องทำการบ้านครับ แล้วก็ เวิร์กช็อปนี่แหละก็ไปเวิร์กช็อปกับทุกคนด้วยกันนี่แหละครับ
เป็นไงคะน้
น่ารักครับน่ารักน่ารักสนุกมากฮะสนุกมากเวลาเวิร์กช็อปก็เหมือนไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าก็สนุกครับสนุกแล้วก็ทุกคนมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจริงๆ อันนี้ผมพูดได้เลยนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามดูในค่อยๆรัก step by step นะครับผมบอกเลยว่า คาดไม่ถึงแน่นอนครับ
สองหนุ่มสองหนุ่มสองหนุ่มมา
นม
สักหน่อยป่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เออ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ ที่ได้มาแสดงเรื่องนี้นะครับ ก็
เต็มที่ไหม
เต็มที่มากครับ ก็ถ้าแสดงได้ไม่ดีก็อย่าว่ากันแรง
ดีอันนี้
น้อง
ดี
น้องก็น่ารักก็น่ารัก
ดีดีแน่นอนครับผม
พี่วินพี่วิน
ตื่นเต้น
ก็ก็สำหรับวินนะครับวินก็รู้สึกว่า มันเป็นความโชคดีครับที่แบบว่าเหมือนว่าเราได้มาเจอกันทำงานกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงที่แบบว่าทำงานกันได้แบบเหมือนเคมีมันเข้ากันครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานร่วมกับอยากขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับ แล้วก็รับรองครับเรื่องนี้ก็ทำเต็มที่เหมือนกันเตรียมรับชมกันได้เลยครับผม
ใครเป็นตัวแทนค่อยๆรักแต่ว่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรสักนิดนึงค่ะ
พี่ตี
เลย
ร่วมกับ
โอเค
เนื้อหาพอสังเขป
โอเคครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่า first jobber ครับพัดอะไรอย่างเงี้ยครับในการที่เขาจะต้องมาทำงานที่ จี เอ็น Group แล้วก็ วาดฝันว่ามันจะดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็มาก็เจอแบบอ่าไม่ดีอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันหนึ่งก็เจ้านายคนใหม่ก็เข้ามาก็คือคุณเจ๋งเนี่ยแล้วก็เกิดการเรียนรู้การถกเถียงตบตีอะไรกัน แล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันเกิดขึ้น แล้วก็เขาสองคนก็ได้ learning เรียนรู้ แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่แค่เจ๋งพัดที่จะมีเข้ามามีบทบาท แล้วก็สร้างสีสันความสนุกให้กับเรื่องนี้ให้มันแบบอิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้หลาย ๆ ช่องด้วยมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะ romantic comedy ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ดูเลยเพราะว่าครบรสมากครับ จะบอกว่าหลังจากที่เขาได้เวิร์กช็อปกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แรก ๆ อาจจะมีแบบเป็นกังวลบ้าง เพราะด้วยความที่เขาอายุต่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการที่ช่องว่างระหว่างวัยกันเยอะ แต่ว่าเราว่ามันไม่ใช่คือด้วยความที่ทุกคนเป็นตั้งใจแล้วก็มาเพื่อทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ แต่ว่าเราว่ามันอยู่ที่บทบาทเขาทำการบ้านกันมาได้ดี แล้วก็เอ่อเริ่มเริ่มแบบตั้งใจกับมันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราว่ามันก็เลยออกมาดีอย่างที่ที่ที่เราได้เห็นเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
และด้วยระยะเวลาเนาะระยะเวลาในการที่เราเขามาทำงานด้วยกัน เขาก็มีเวลาที่จะค่อยๆที่จะรู้จักกันทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่ว่าเคมีมันเป็นเรื่องของการต้องรู้จักกันอ่ะหมายถึงว่าต้องศึกษากันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอเขามีเวลาได้เจอกันแล้วเราก็เห็นว่าเออมัน เออมันน่าจะดีนะอะไรเงี้ยก็ค่อยพัฒนากันไปเรื่อยๆก็ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เรา work กัน ยี่สิบ ยี่สิบ เกือบ ยี่สิบ รอบนะฮะ
เออ
เวิร์กช็อปอะเวิร์กช็อปเรา work กันเกือบ ยี่สิบ รอบนะครับแบบก็ก็พยายามเคี่ยวเข็นมากๆเลย
แล้วเรียกได้ว่าเกือบ สามสิบ คิวนะที่เขาทำงานด้วยกันมาทุกคนนะครับโหทุ่มเทตั้งใจแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอนในความตั้งใจของพวกเขา
ใช่ คู่นี้ก็จริงๆแล้วเหมือนแบบคือได้เจอกันไม่นานเท่าสองคนนี้ แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่าพอเราเราเราบอกว่าเออมันคือการทำงานมันคือการที่เราต้องแบบไวกว่าคนอื่นเขานิดนึงด้วยความที่เรา cast อาจจะเป็นอ่าได้ได้มาหลังสุดอะไรเงี้ยครับแต่ด้วยความที่ทั้งเซนแล้วก็วินเนี่ยเต็มที่มากแล้วก็มาด้วยใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถึงเป็นผลงานซีรีส์เรื่องแรก ๆ ที่เกิดขึ้นเขาก็เราใช้เราเราเราใช้การบอกว่าเออถ้าเรายิ่งตั้งใจยังไงมันก็มันมันมันไม่เกี่ยวกับว่าเราทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาสองคนทำทำออกมันทำมันออกมาได้ จากการที่เราได้ถ่ายกันไปแล้วเกือบ สิบ คิวเนาะก็ด้วยความตั้งใจนี้แล้วก็เขาคุยกันมากขึ้น แล้วก็มันเลยทำให้เขาสองคนแบบว่า อย่างที่บอกพี่จัดบอกไปพอยิ่งคุยกันมากขึ้นก็ยิ่งง่ายต่อการทำงานมากขึ้นเราว่าอันเนี้ยแหละคือจุดสำคัญหัวใจสำคัญของการทำงานเรื่องนี้ที่จะมาคู่กันในเรื่องอะไรเงี้ยครับ
สำหรับเพลงก็สำคัญเหมือนกันเนาะกับเพลงประกอบซีรีส์สักหน่อยค่ะ
จริงๆ เพลงประกอบซีรีส์เนี่ยเราอย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อในตอนแถลงข่าวว่าเราทำการบ้านกันหนักพอสมควรว่าเอ๊ะจะเอาใครมาร้องดีสุดท้ายก็โจทย์แรกด้วยโจทย์ด้วยความสนุกแหละครับ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่เป็นบอยแบนด์แล้วก็สนุกสนานที่เข้าวัยรุ่นที่เข้ากับเรื่องเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าเออเชิญอยากติดต่อน้องทีม ATLAS มามา อ๋อ
ต้องรอติดตามครับ
รับ
ขออุบ
รับเชิญนี่รับเชิญได้หลายแบบรับเชิญมารับเชิญมาเต้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะยังไงก็แต่เดี๋ยวค่อยว่า
เกิดขึ้นได้ในอนาคตแล้วกันนะ
อืมแต่ว่าแต่ว่าอย่างนี้ละกันครับก็เราด้วยโจทย์แรกที่เป็นเรื่องเพลง แล้วก็รู้สึกว่าต้องสนุกสนานมีท่าเต้นนิดหน่อยก็เลยก็เลยคิดว่าเราไปชวนวง ATLAS ก็ตอบรับเป็นอย่างดี รวมถึงอยากให้รอติดตามว่าเต็มเต็มเพลงจะสนุกขนาดไหนจะเป็นยังไงนะครับ ก็เร็วๆนี้ติดตามเพลงนะครับอืม
ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
น้องๆฟังไหม
ให้น้องๆฝากละกัน
ครับที่รัก
เออ
ลุยพี่แมน
ครับก็ฝากซีรีส์ Step by Step ค่อยๆรักด้วยนะครับ ก็รับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะเราทุกคนตั้งใจกันทำงานมากๆ ครับผม
ครับก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับ ก็เต็มที่มากเลยครับ ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงครับ แล้วก็ใช่ครับ
เออใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับก็
ถูกแล้ว
ขอบคุณครับ
ฝากฝาก
อยากพูดอะไรไหมครับ
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยนะครับ
ครับ
ตั้งใจมากครับ
ออกอากาศตอนแรกนะครับ วันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ยังไงฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผมก็อย่างที่ทุกคนบอกไปเนาะว่าทุกคนตั้งใจมากแล้วเราได้เห็นตั้งแต่ day one จนถึงวันเนี้ยด้วยความที่เราเป็นนักแสดงร่วมกัน เราดีใจมากที่ได้เล่นกับทุกคนตรงนี้ได้ได้มาได้มาร่วมเล่นด้วยกัน แล้วก็ในฐานะคนที่ได้เห็นตั้งแต่แรก ทุกคนเต็มที่กับเรื่องเรื่องนี้มากๆจริงๆก็หวังว่าความเต็มที่ของพวกเราจะได้ส่งส่งต่อให้ทุกๆคนได้รู้สึกแล้วก็สัมผัสถึงนะครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องค่อยๆรัก Step by Step ด้วยนะครับวันที่ สิบสี่ เมษายนเอ้ยสิบแปด เมษายนพูดผิดพูดผิดเอาใหม่วันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับ
ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน uncut ทาง วี ที วี ครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก